สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 11 นะคะ พฤษภาคมคุณได้ 7 คทากับหัวส่วนเขาเป็น 8 เหรียญนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก่อนนะคะ มีการเลิกทะเลาะกันนะคะ ลดทิฐิในใจนะคะ 7 คทากับหัวแล้วไพ่8เหรียญหมายถึงการให้ความรักกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มั่นคงสม่ำเสมอปรับความเข้าใจกันได้ ส่วนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ วันนี้ต่างคนต่างต้องโฟกัสนะคะ อยู่ที่งานทั้งคู่ ตัวคุณมีนเองเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคหน่อยนะไพ่ขึ้นมา7คทากับหัวแปลว่าคุณเริ่มท้อนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปเนาะส่วนตัวเขาเนี่ย8เหรียญก็แฟนไม่ได้มีปัญหาเรื่องงาน แต่ว่าเป็นช่วงขาขึ้นที่เขากำลังตั้งใจทำงานนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะ ก็เมย์มองว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์หรอกวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการทำมาหากินการสร้างเนื้อสร้างตัวซะมากกว่า มีพลังงาน within the next few months นะคะ อีก 2-3 เดือนนะคะ เรื่องงานจะดีขึ้นนะคะ เรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ใครมีปัญหากลุ้มใจไม่ต้องเครียดมากนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ส่วนแฟนคุณเนี่ยถ้าเขากำลังตั้งใจทำอะไรดีๆเนี่ยอีก 2-3 เดือนเนี่ยผลของความตั้งใจของเขาจะเห็นผลแน่นอนนะคะ